วันนี้ผมอยู่ในงาน
をテーマに
เปิดเราจะ ได้เห็นตัวรถคันจริงนะครับ โดยที่ Facebook หรือ YouTube ก็ตามนะครับ เราจะปล่อยคลิปนะครับทั้ง 3 รุ่น เวลา 19 นาฬิกา สามารถตัวรถมีอะไรบ้างเนื่องจากว่าต้องรอ 19 นาฬิกานะครับหรือไม่ก็ต้อง รอดูใน Live แล้วนะครับ
状況が変化し続けております。いすゞの最重要市場であるここタイでは、昨年来金融の
นี่ผมต้องแบบแปลให้คุณผู้ชมฟังมีโควิดนะครับตอนที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2020 นะครับแล้วก็ ปรับตัวนะครับ ตอนนี้
この機会に
นะครับ
自動車が今年4月に
เขาก็มีแผนนะครับแนะนำธุรกิจระยะกลางนะครับ ด้วยการปฏิรูปแล้วก็ ต้องการที่จะหรือเรียกว่า
ภาพสูงยิ่งขึ้น เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกค้าจำนวนมากจะได้รับ ประสบการณ์ที่ทราบดีว่าสถานการณ์ตลาดในประเทศ นี้ ยากลำบาก มากนะครับ ถึงกระทั่งนั้นก็เกิด
งานเปิดตัว
อย่าง
New ISUZU MU-X
ดังเช่นที่
2025 นะครับหรือว่า
พวกเรา
เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะครับเราจะได้เห็นตัวรถนะครับ
ร่วมกัน ฟังฟ้า
สำหรับ
ความ
MU-X
ขอให้
ในทาง YouTube นะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครติดตาม Live
คุ้มครอง ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะครับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ
ท่านได้ ให้เกียรติกล่าวคำปราศรัยเป็นภาษาไทยเลยค่ะอย่างยิ่งสำหรับทางบริษัท
และสัญญาณภาพ
Mitsubishi Corporation เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อที่นี่เราเป็นตลาดที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ วันนี้เราจึงแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงาน
ไทย ใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นผู้จำลองหรือยังคะ
อันนี้ เอาแล้วนะครับรถ ใกล้จะมา
Distinguished guests, ladies to take your life to the next level, to the next peak.
นี่ครับ
If you are, ladies and gentlemen, please.
มาแล้วครับผม ก็ได้เห็นนะครับกระจังหน้าใหม่ไฟหน้าใหม่นะที่เราเห็นเมื่อสักครู่ล้อแม็กลายใหม่นะครับ ทาง YouTube นะครับ โอง
ความสำเร็จที่
อันนี้ก็จะเป็นตัว RS นะครับ
คนรอคอยว่าจะหน้าตาเป็นอย่างไรวันนี้ทุกท่านเห็นแล้วทุกท่านเห็นแล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับทุกท่านค่ะ
มีตัว Ultimate นะครับ มี Elegant
A very special video presentation. It is a video of the concept design of
นะครับ
โดยทีมวิศวกรผู้ออกแบบเยี่ยมสมรรถนะสูงในทุกมุมมอง พิถีพิถันทุกรายละเอียดภายใต้คอนเซ็ปต์ Bold and Refined ซึ่งได้รับแรงรวมถึงจุดต่างๆภายนอก และบรรยากาศสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่าได้อย่างแน่นอน
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี นวัตกรรมการดีไซน์การพรีเมียมที่ Next Peak นะคะจะเห็นได้ว่าราคาสามารถจับต้องได้นะคะค่ะนอกจากนั้นทางด้านหน้าเราก็ยังมีกิจกรรมการถ่ายภาพแบบนี้ค่ะหลังจากที่ทุกท่านได้ยนต์โฉม
แม่ ง ฮะ ไม่
MU-X The Next Peak แล้วนะคะในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ Mr. T. Hata ท่าน
いすゞ開発生産事業体の皆様のご
ขยับมาเป็น Elegant
いわばいすゞコミュニティの皆様から
Ultimate แล้วก็รุ่นท็อปนะครับ
絶大なるサポート。発売から11年の間に MU-X のお客様の層は大きく拡大し、
เดี๋ยวผมพาดูตัวรถคร่าวๆนะครับแต่เดี๋ยวขอดูสัญญาณด้วยว่าหลังจากเขาพูดเสร็จแล้วเนี่ยสัญญาณเรายังดีอยู่หรือเปล่านะต้านะ
ぜひお近くで触れてみていただければと思います。最後になりますが。
To invite you to please kindly proceed to front of ที่มีรายนามดังต่อไปนี้ ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพ As we now lead President of Isuzu Motors
ไม่วิ่งครับ ไฟเลี้ยวยังไม่ได้เป็น
Mr. S. Vice President and Group CEO Automotive and Mobility Group of Mitsubishi Corporation.
ตอนนี้นะครับ
ยิ่งด้วยค่ะเชิญวันนี้นะคะกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ที่ความสำคัญกับในเรื่องของเทคโนโลยีและสมรรถนะของรถนะคะนอกจากนั้นยังในเรื่องของใกล้ชิดในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบพระคุณคุณเอกสารประโยชน์อมรเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ก็ถ้าเป็นกระจังหน้าดำก็คือตัว RS แน่นอนเดี๋ยวจะพาไปดูตัวรถใกล้ๆ นะฮะ เราได้เห็นนะครับอย่างตัว RS เองเนี่ยกระจังหน้าสีดำเงางัดเนี่ยจะสามารถ มองดูพื้นได้ด้วยนะครับมองดูภาพใต้ท้องรถได้ด้วยนะครับ
ขอ
เบี่ยงออกนอกเลน
คุณจรวยจากกลุ่มยานยนต์
ระบบ
จากไทยรัฐทีวี
ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบตัดกำลังเครื่องยนต์
เน็ตเวิร์ก
speed limit ด้วย
คุณชนิดาจาก GM จากประชาชาติธุรกิจ คุณ
สรุปถูกไหม
ชน กราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ได้รับการตอบรับที่ดีเป็นอย่างยิ่งในประเทศไทย
แต่ว่าตัว RS นี่คือหล่อเลยคือแบบ
ตั้งแต่การเปิดตัวในครั้งที่ดีเป็นอย่างยิ่ง
ราคาดำไปอีก
ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้มีการปรับโฉมใหม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติสิ่งแวดล้อมการใช้ชีวิตทั้งในเมืองนะคะรวมไปถึงนอกเมืองด้วยจะเห็นว่าขนาดรถยนต์
แต่ราคาแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับ อย่างตัวที่เป็นสีขาวมุกเนี่ย ขาวใหม่มันจะเป็นเทานมมากกว่าสีมันจะไม่เข้มเท่ากับของเก่านะครับ สำหรับตัว RS ที่เป็นสีเทาใหม่
เหมาะเป็นอย่างยิ่งกับทุกๆการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ได้รับความเชื่อถือในเรื่องการบริการหลังการขาย
ถ้าหากว่าคุณอยากได้ขับเคลื่อน 4ล้อคุณต้องซื้อรุ่น RS เท่านั้นเพราะว่ารุ่นอื่นไม่มีขับเคลื่อน4 ล้อให้เลือกนะครับ
ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้จำหน่าย
หลังเท่านั้น แล้วก็ Active Elegant จะได้พวงมาลัย Rack and Pinion ปกติเหมือนเดิมนะครับ
วิดีโอนะคะ Could you please kindly look at the video camera in the middle? Please kindly smile.
อ่ะ
It's such a great
ก็ ลายต่างกันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็น Active ตัวเริ่มต้นจะได้แม็กลายเดิม
In just a few moments, I would like those that we would like to present to you today.
เงา แล้วก็กันชนทางด้านหน้าเราได้เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นดำด้านไปเลย
All the models are inspired by the beautiful
ไม่ได้มีการตัด กับสีงานของตัวรถนะครับยัง คงได้จอขนาด
It has great drives and also very flexible and suits every lifestyle.
8 นิ้ว นะฮะ แต่ถ้าเราถัดมาทางด้านซ้ายหน่อย
เกียรติร่วมถ่ายภาพค่ะ And now may I call upon the
แล้วก็ทางด้านซ้าย คันสีแดง ตัว รุ่น Ultimate นะครับ
to please kindly approach the stage for a photo session.
Ultimate ก็จะมีขีด Signature
จากบริษัท Isuzu Motors ประเทศญี่ปุ่น from Isuzu Motors Limited Japan.
บริเวณกระจังหน้าที่ เป็นสีอยู่ในเลน
Mr. M.
ระบบ
Koto, General Manager.
ช่วยควบคุมตัวรถเมื่อรถแล้วก็เลี้ยงตัวรถ
Joining us tonight is Mr.
ตามแนวของรถยนต์คันด้านหน้านะฮะ
M. Sato, the Chief Engineer, who is the mastermind behind this wonderful product that we are witnessing today.
เซ็นเซอร์รอบคัน Blind Spot และ Cross Traffic Alert นะครับแต่ว่าจะไม่มีกล้องรอบคันสีเขียวมะนาว ไม่ว่าจะเป็นบริเวณอักษร RS บริเวณกระจังหน้า
แล้วนะคะสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ MU-X The Next Peak ค่ะซึ่งหลายๆคนคาดเดาเปิดตัวในราคาที่ดีมากๆวันนี้เรามาพร้อมกับทั้งความสวยงาม
บริเวณด้านในของการเดินด้าย ภายในของตัวรถ RS จะเป็นงานสี ส้ม ไม่ใช่สีส้มสิสีเขียวมะนาว สีเขียวมะนาวจะนึกถึงคู่แข่ง การปรับในเรื่องของโคมไฟท้ายด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ ด้านท้ายยังไม่ได้พูดนะครับด้านท้ายเนาะ Ultimate ก็มีสีเทาใหม่ให้เลือกนะครับก็เรียกว่า Eiger Opaque หรือต้อง Opaque ไหม
ที่ได้รับการตอบรับที่ดีมาก นั่นก็คือความ
ก็จะได้เห็นไฟท้าย LED โคมไฟใหม่แล้วก็มีการลากแนวให้มันเชื่อมกันระหว่างโคมไฟจาก
การใช้งานนั่นเองค่ะ
คัน Ultimate สีเทาเนี่ยเราจะได้เห็น Ultimate สีดำ
Thank you. The proudest smile
ซึ่ง Ultimate สีดำเนี่ยผมเพิ่งเห็นในงานครั้งนี้เป็นครั้งแรก
for such beautiful vision.
ก็ Ultimate เนี่ย
ขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะคะ
จะมีสีให้เลือกเยอะป่าในรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าหาก
Arigatou gozaimasu. Thank you.
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
กล้องรอบคันมาแล้วในรุ่น RS นะครับ
ที่กรุณาเป็นอย่างยิ่งให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ดิฉันขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เมื่อทุกๆท่าน และข้อมือสีดำขอความกรุณาทุกท่านนำ wristband นี้ไปรับของที่ระลึกได้ที่บริเวณลาน
วิดีโอลงแล้วนะครับใน YouTube เนี่ยลงตั้งแต่1 ทุ่มตรงแล้วนะครับ
ด้านหน้างานนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้และที่สำคัญกรุณาเป็นอย่างยิ่งให้เกียรติสนับสนุนเราด้วยดีเสมอมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะความสำเร็จเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะคะ
3นะครับ ชัดๆนะครับลงไปแล้วตั้งแต่1 ทุ่มตรงย้ำอีกครั้งนะครับ ดูที่ YouTube ได้เลยนะครับณเวลานี้นะฮะ
Distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like to say thank you in tonight's event, especially to all the guests taking time.
คลิปนะ ครับ ใน รุ่น Ultimate
I'd like to say thank you very much once again for your continuous support.
เราปล่อยแล้วนะ ครับเป็นคันสีแดง คลิป สามารถดูได้ทาง YouTube ครับ
Hope that you had a great time tonight. For those of you who have the wristband, the black wristband, could you please kindly proceed to the registration?
ในคลิปเนี่ยเรายังไม่ได้บอกราคาเนาะ
ありがとうございます。Thank you.
ตอนนี้ตัวท็อปสุดเนี่ยตัว RS นะครับราคา1ล้าน ท็อปนะครับ อ้าว มา ตอนนี้ ถ้าใครดูแล้วไม่กระตุกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แต่ถ้าหากว่ากระตุกก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube MassAutoCar เราได้ทำรุ่น RS รุ่น RS ก่อน เนาะ ไป นี่เลยเดี๋ยวเราพาไปส่องรุ่น RS กันก่อน ภายในของตัวรถไหม นะ ก็ กระจังหน้าของเกรด RS กล้องรอบคันมาแล้วนะครับคุณอยากได้ พวงมาลัย แล้วก็ แน่นอนเลยครับว่าพอไฟฟ้าเนี่ยต้องมีมอเตอร์ใช่ไหมที่อยู่ด้านท้าย ด้านล่างของตัวรถนะครับก็อาจจะมี ไม่ได้เป็น rack แบบ rack and pinion นะครับ rack พวงมาลัยปกติเนี่ยพอเป็น พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของมอเตอร์เวลาลุยน้ำนะครับปิดตั้งแต่บริเวณด้านหน้ายาวไปถึงกลางตัวรถเลย มอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อย่างในเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับไม่มีโลหะ พาขึ้นมาดูกระจังหน้านะครับเราจะได้เห็น การตกแต่งนะครับด้วยสีเขียว lime lemon แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ นะนี่ฮะกล้องทางด้านหน้า ทำงานนะครับ พื้นตรงนี้จะแสดงนะครับอยู่ทางด้านใต้ท้องรถ นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ตัวรถเนี่ยแล้วก็จะแสดงภาพเนี่ยนะฮะในความเร็วไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ งานด้านบนก็จะเป็นงานสีดำเงาซึ่งเกรด RS เนี่ย จะได้หลังคาดำนะครับมีในตัวถังที่เป็นสีขาวนะพี่มินเปิด เครื่องยนต์แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ ยูโร 5 เปลี่ยนสี ตัว พาไปดูข้างในกันหน่อยปะ โอ้โห ก็เป็น LED นะครับออกแบบโคมใหม่ให้เชื่อมถึงกันซ้ายถึง เป็นไฟแนวยาวแต่ว่า ฝาปิดท้ายเนี่ย ไม่ได้เป็นโลหะนะครับพอออกแบบไฟท้ายใหม่ต้องออกแบบสันของ สันก็จะเป็นสีเข้ม แล้วก็จะมีอักษร RS อยู่ทางด้านขวานะครับ ฝา เสาอากาศเป็น shark fin สีดำเงานะครับในรุ่นนี้ แล้วก็มีการออกล้อ อะไหล่เนี่ยเป็นล้อกระทะนะครับ เราต้องขยับออกมาดีกว่า เดี๋ยวก็ไลฟ์ทางมือถือซะนี่
ใช่
มาเด็
จะ Live จะปิด Live
ใช่ไหมล่ะ จริงๆเราก็ปล่อยคลิปไปแล้วอะนะให้เขาไปดู ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ติดตามอยู่นะครับ
ขอบคุณครับผม ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ มีราคาอยู่ที่1 ล้าน เอาราคาหายเฉย ตัวนี้ เป็นเบาะผ้าเนาะ กระจกมองข้างเป็น พลาสติกนะครับ ได้จอได้กล้องมองหลัง ได้เบรกมือไฟฟ้าได้ auto brake hold เกียร์ เดี๋ยวพาไปดู
ว่าตัวล้อนะครับ ก็จะเป็นขอบ
กระตุกมากเลย พักก่อน ก็เดี๋ยวขออนุญาตผู้ชมนะครับผมจบ Live ตรงนี้เพราะว่ามันกระตุกมากเลย นะฮะ เดี๋ยว